เมื่อคนดูโดเนทให้แต่งหญิงมาดูกันว่าจะรอดไหม
โดห้าสิบแต่งหญิง
โดห้าสิบแต่งหญิง โอ้ ยังไม่มีชุดเนี่ยจะแต่งไงอ่ะ
อ่ะอ่ะแต่งหน้าพอ
อ่ะอ่ะแต่งหน้าพออ่าได้
ขอแบบโตอิน
ขอแบบโตอินวะอะไรอ่ะขอแบบโตอิน จะแต่งไงแบบโตอินวะ เฮ้ยอุปกรณ์มันไม่พอมาดีถ้าแต่งออกมาแบบเนี้ยแบบว่า ถ้าแต่งให้สวยอะไม่ไหวว่ะแต่งหน้าไม่เป็นด้วยไม่มีใครแต่งให้อ่ะ
แต่งยังไงก็ได้
แต่งไงก็ได้จัดให้ พี่
ถ่ายลงด้วย
ได้น้อง พี่จัดให้น้อง
โดแล้ว
อ่ารอเลยรอเลยกูได้คอนเทนต์ละ จัดให้เพื่อน จัดให้น้องแต่งตามงบที่มีนะ พอใจยังคะ ให้กูแต่งหญิงเนี่ยพอใจยังคะหืมพี่พอใจยังคะหืม
¿Cómo te llamas? Raúl.
กูอายคนเลยเฮ้ย